เสร็จแล้ว
ให้กันโต้งๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เด็ดแม่ช่วยลูกด้วย
แกสองคนแน่ใจนะ ว่ามันไม่ได้เขียนเลขที่จะออก
แน่ใจมาก
โอ้โห ช่วยพาป๋าไปนั่งดิ รู้สึกเวียนหัวไงเพราะ จะอ้วก
เสร็จแล้ว
ใจเย็นใจเย็นเข้าคิวกันเข้าคิวกัน ให้กันโต้งๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
นั่นสิ
ไม่เอาหรอกไม่หลอกหรอก กินแล้วกินแล้วรวยไม่ให้หรอก ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว นี่จะไปไหน
ตอนนี้ชาวบ้านกำลังชุลมุนฉันจะแอบเข้าไปข้างหลังจะได้ไปถามมาตัวให้รู้เรื่องด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้แช่ทำไมต้องให้พี่ติ่งมาทรงแทนแล้วก็จะลองเกลี้ยกล่อมให้เลิกทำแบบนี้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วเขาจะเชื่อเธอกันเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่ก็ดีกว่าปล่อยให้เป็นแบบนี้
เดี๋ยว งั้นฉันไปด้วย นี่ ตกลงเธอรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าญาติเธอถูกจับขังในห้องไหน
ไม่รู้อ่ะ
โอ้แล้วจะไปไหนเนี่ยมั่วเนี่ยมา
ก็เดาๆเอาไว้น่าจะอยู่แถวนี้
ป๋า ทำไมชาวบ้านโง่อย่างเงี้ยดูไม่ออกไอ้พวกนั้นเนี่ยมันเล่นละคร
ก็ดีแล้วที่มันโง่ไง จะได้หลอกมันได้ไง มันสะใจเว้ย เฮ้ย ไอ้ดวง เดี๋ยวเอ็งตามข้าไปเอาเลขแล้วขึ้นไปบอกพวกมันนะเว้ย
เฮ้ยป๋า นี่พรุ่งนี้มีทรงด้วยเหรอ
ก็เออสิวะ น้ำขึ้นให้รีบตัก
แต่ถ้าน้ำหมัก
ไม่ต้องเลยพอเลยกูไม่ตลกกับมึงแน่ไอ้ก้อย อยากให้พวกมันรู้ เราต้องโกยให้ได้มากที่สุด ตามเข้ามา
ครับป๋า
เมื่อได้เลขแล้วไปบอกมันเลยนะเว้ย ต้องรีบไปบอกมันนะเว้ย
โอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไกโอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไก โอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไก โอ้ ถ้าเธอไม่รักก็คงต้องโอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไกโอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไก โอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไก โอ้